ไอ้ความหมายของคำว่า Digital Transform นะครับคือการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเข้าสู่ สังคมดิจิทัล ธุรกิจเนี่ยนะครับสสามารถที่จะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการที่จะมองเห็นได้ว่าตนเองนะครับ transform เนี่ยธุรกิจของตนเองเนี่ยไปสู่สังคมดิจิทัลได้แล้วนะครับไปสู่ของการเป็นดิจิทัลได้แล้วนะฉะนั้นมีสามมีอยู่สามบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งที่เป็นหลักของการทำ
ครับ ครับ
Digital Transform
ตัวบ่งชี้
ตัวบ่งชี้ครับตัวบ่งชี้ว่า
ครับ
ธุรกิจของเรานั่นนะครับเป็นการ transform ขึ้นสู่สังคมดิจิทัลได้ ได้แล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือตัวของ
ครับ
New Efficiency นะครับนั่นก็คือองค์กรเกิดประสิทธิภาพใหม่จากเทคโนโลยีที่ที่นำมาใช้
ครับ
เทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นเทคโนโลยีจากแพลตฟอร์มจากโซเชียลก็ได้นะครับอย่างเช่น Facebook อย่างเช่น ไลน์นะครับหรือแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันก็ได้
อืม ครับ
นะครับเลือกแอปพลิเคชันซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีแอปพลิเคชันอีกหลายตัวนะครับที่ที่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถนำให้ธุรกิจเนี่ย นำมาใช้เป็นเทคโนโลยีของตัวเองอย่างเช่นอย่างเช่นเราใช้
ครับ
ไลน์ กันนะครับเราใช้ ไลน์ Official Account เนี่ยครับเพื่อนำเสนอตัวของธุรกิจของเรา
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อเรานำมาใช้แล้วเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะสร้าง สร้างประสิทธิภาพใหม่เนี่ยให้กับองค์กรของเราหรือเปล่า
ครับ
ไม่ว่าเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่เนี่ยครับท่านสามารถที่จะ จะ transform ตัวเองเนี่ยครับไปสู่สังคมดิจิทัลได้แต่ต้องหาอะไรนะฮะหลัก ที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้
ตัวบ่งชี้
ครับ ตัวบ่งชี้
ครับ
นั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อแรกเลย ตัวเทคโนโลยีทำให้เกิดประสิทธิภาพได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะผมเปรียบเทียบของอีบาด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวเทคโนโลยีที่นำมาใช้นะฮะอย่างที่สองก็คือทำให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจจากประสบการณ์จากเทคโนโลยีนั้นหรือเปล่า
ครับ อืมคือใช้แล้วต้องเกิดผลดีด้วยนะ
ใช้แล้วทำให้เกิดความพึงพอใจ
ลูกค้าพอใจเออ
ใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
คือใช้แล้วยากขึ้นก็มีปัญหา
อ่า
<laughs> ใช้แล้ว
อย่างที่สามนะครับธุรกิจสามารถแข่งขันในตลาดนั้นได้หรือเปล่า
ครับ
เมื่อนำเทคโนโลยีนั้นมาใช้นะครับ
ครับ
แล้วสร้างรูปแบบโมเดลธุรกิจนั้นใหม่ได้ไหม และสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย ไอ้สามแล้วก็บวกหนึ่งก็คือทำให้ธุรกิจนั้นเติบโต
ครับ
อาจารย์ทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตหรือเปล่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของธุรกิจนั้นหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างเทียบเคียงนะครับอย่างเช่นเซเว่น เซเว่น เดลิเวอรี่
ครับ
เซเว่นเดลิเวอรี่เกิดจากการที่เขาเนี่ยนำเทคโนโลยีมาใช้อ่ะข้อแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือตัวตัวเทคโนโลยีที่นำมาใช้ ก็คือตัวแอปพลิเคชันเซเว่นเดลิเวอรี่
แอปพลิเคชัน Delivery
นะครับข้อที่สองเนี่ยเขาตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าได้ไหม
โอ้โหสะดวก <laughs> ต้องยอมรับ
บางครั้งเนี่ยคิดขึ้นมาเนี่ยครับเทคโนโลยีเนี่ยสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็ มีความ คือราคาแพงครับแต่ว่าไม่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าไม่ได้สร้างความพึงพอใจอะไร
ใช่ครับ ครับ ครับ
เซเว่นเดลิเวอรี่สร้างความพึงพอใจกับลูกค้าอย่างหนึ่งอย่างเช่นหนึ่งร้อยบาทส่ง
หนึ่งร้อยบาทส่งฟรี นะฮะ
ซึ่งแอปอื่นก็ทำไม่ได้นะ
อ๋อครับ
อย่างเจ้าอื่นๆเนี่ยที่เป็นที่เป็น convenience store ด้วยกันนะครับอาจจะไม่สามารถที่จะส่งหนึ่งร้อยบาทได้ อาจจะมีขั้นต่ำห้าร้อยหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมแต่เซเว่นหนึ่งร้อยบาทแล้วส่งในรัศมีสองกิโลเมตร
ครับ ครับ
สามารถสร้างความพึงพอใจได้ สามารถมองเห็นได้ในระยะทางว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนละ
ใช่ตรงเวลาด้วย
ตรงเวลาด้วยนะครับกี่นาทีมาถึงเรา
ใช่
อ่าเทคโนโลยีกับความพึงพอใจใช่ไหมครับ
พึงพอใจอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตอันเนี้ยผมเพิ่งสั่งมาเมื่อวันก่อนเองให้แบงค์พันก็ทอนสมมติว่าสั่งร้อยเดียวไม่บ่นด้วย
ครับ ครับ ไม่บ่นเลย
เห็นไหมสร้างความพึงพอใจ
เอาสลิปมาให้ด้วยใครเคยสั่งไหมฮะใครเคยสั่งเซเว่นเดลิเคยสั่งใช่ไหมฮะ
ช่วงช่วงเราแบบต้องอยู่บ้านเองไง
มันสร้างความประทับใจให้กับเราไหม สร้างความพึงพอใจไหม
ครับ
สร้างความพึงพอใจ อ่ะ
เรายอมจ่ายอ่ะอ่าคือว่าคือโอ้ประหยัด
ครับ
ตรงเวลาไม่บ่นนะแล้วที่สำคัญก็คือว่าผมว่าเขามีสะสมแต้มให้ทางออนไลน์เรียบร้อยเลยอันนี้คือระบบของเขาอันนี้คือตัวอย่างของการใช้งานนะฮะตัวอย่างของการใช้เอ่อเซเว่นเดลิเวอรี่ ที่พูดเนี่ยเพิ่งกินไปเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ สร้างความพึงพอใจแล้วเกิดเป็นโมเดลใหม่ไหม
เออ เออ
เกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ไหม
ครับ
การเคลื่อนของคนขึ้นสู่สังคมดิจิตอลเนี่ยทำให้ธุรกิจเนี่ยจะต้องเคลื่อนตามไปด้วยนะครับ
ครับ
คนอยู่บ้านแล้วสั่ง
อืม
อ่ามันเลยเกิดแพลตฟอร์มที่เป็นโมเดลใหม่ขึ้นมา
ครับ
สั่ง Delivery แล้วเกิดความพึงพอใจ อะไรก็ได้นะครับที่เราคิดขึ้นมาได้ว่าทำให้ลูกค้าพึงพอใจและต่อสู้ในการแข่งขันนั้นได้
ครับ อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยเกิดการเติบโต
ใช่
เติบโตครั้งใหม่ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมมาก่อนอยู่แล้วนะครับซึ่งกำลัง กำลังเจอวิกฤตแต่ไปเจอแพลตฟอร์ม หรือว่า transform ตัวเองไปสู่ยุคดิจิตอลได้เนี่ยครับ
ครับ
ก็ทำให้เกิดขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า New Growth การเติบโตครั้งใหม่
ครับ